สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็นัดกับน้องสาวคนหนึ่งนะครับก็อยากทานอาหารอิตาเลียนขึ้นมานะครับผมก็เลยจะพาน้องจันจี้นะครับไปทานอาหารอิตาเลียนร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้าน homemade แท้ๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันดูนะครับ
จันจี้ไปเที่ยวไหนครับสงกรานต์นะคะ
คงไม่ได้ไปไหนค่ะเพราะว่าจะอยู่กรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพเป็นของเรา
ที่ปกติชอบทานอาหารอิตาเลียนไหมครับ
<laughs> ชอบค่ะพี่ชอบมาก
มันมีร้านนี้แนะนำให้รู้จักอร่อยมากร้านนี้นะเป็นแบบ
นะ
homemade เลย
ค่ะ
ปกติทานตามห้างใช่ไหมคะ
ใช่
ร้านนี้เป็นร้านแบบบ้านๆอร่อยมาก
เหรอก็คือเหมือนแบบเป็นอิตาเลียนจริงๆอย่างเงี้ยเหรอ
มาชิมดู ใช่ใช่ใช่อยู่ไหนรู้ไหมคะ
อุ้ยอยากไปกินอยู่ไหน
อยู่นี่
ถึงแล้ว
<laughs> เชิญเลยเชิญเลยค่ะ ร้านนี้นะมันมีจุดเด่นหลายอย่างเลยอาหารที่นี่อร่อยมากนี่เคยมาทานสองสามครั้งแล้วแล้วก็เจ้าของร้านที่นี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูอ่ะคนทำหล่อมาก
นี่ค่ะนี่ค่ะ
หล่อมากสุดๆ
ว้าว
MC. Sweet sugar pop, sugar pop, rocks and pop. You don't stop till the sweet beat drops. I shall improve as I stick and move. Vivid poems recited on top of the groove. Smooth, mind, local like
เป็นไงคะเนรมิตอาหารเต็มโต๊ะเลยหิวยังเอ่ย
หิวค่ะหิวมาก
อ้าวเชิญเชิญเชิญเริ่มจากไหนดีครับ
เอาเบาๆก่อนได้ไหมคะ
เบาๆ
เบาๆก่อน
เบาๆพาสต้าผมตักให้
Bitty bitty bop.
สวัสดีค่ะ อาหารเป็นยังไงบ้างคะ
เอ้า สวัสดีสวัสดีคุณเกศเจ้าของร้านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
ค่ะ
อาหารอร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบ
ตามสบายค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย
สองคนสั่งก็เต็มโต๊ะเลยอ่ะคุณเกศ
ค่ะ
อร่อยมาก
สั่งกันเบาๆเลยค่ะวันนี้
ค่ะ
อร่อยเออถามแต่ละจานเดี๋ยวผมว่าสี่ห้าจานนี้น่าจะเป็นจานเด็ดของทางร้านนี่เลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณเกศ คุณเกศลองเล่าให้ฟังสิว่าแต่ละจานเป็นยังไงจะได้ชิม
เริ่มจากตัว
ค่ะ
appetizer ก่อนละกันตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นสลัดปูนิ่มนะคะเราเอาปูนิ่มมากับชุบแป้งเนี่ยเพื่อให้เกิดความกรอบแล้วก็ราดด้วยสลัดเนี่ยเป็นน้ำแบบ
อืม
balsamic นะคะ
อืม
คือแบบอิตาเลียนสไตล์เนี่ยมันจะออกเป็นเปรี้ยวๆนิดนึงเพื่อไม่ให้เลี่ยนมากจนเกินไป
น้ำโบซามิ แล้วมันมีปูนิ่มด้วยเหรอฮะ
ปูนิ่มนี่คือเราเอามา adapt อะค่ะเพื่อที่ให้
ใช่ไหมก็เป็นฟิวชั่นไกลๆแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆถ้าอิตาเลียนแท้เนี่ยอาจจะเป็น rocket เป็นผักอย่างเดียว
อ๋อใช่ใช่บล็อก
คือไม่ได้
ค่ะ
อย่างเดียว
มีเนื้อสัตว์อะไร
ใช่ค่ะแต่ตัวนี้เอามา adapt สำหรับคนที่ชอบทานผักด้วยนะคะแล้วก็ตัวเนื้อปูนะคะตัวนี้
ต้องชิมดูอ่ะเขาบอกทอดกรอบน่าชิมดู ครับ เดี๋ยวให้เจนจี้เป็นหนูทดลองก่อนค่ะ
ลองชิมดูค่ะ
โอ้ยยินดีค่ะ
ตัวนี้เป็นเมนูใหม่ Musso Pomodoro นะคะ Pomodoro ภาษาอิตาเลียนแปลว่ามะเขือเทศตัวนี้นะคะก็คือเป็นหอยแมลงภู่จากนิวซีแลนด์ราดด้วยมะเขือเทศสดแล้วก็ตัวซอสของมันเนี่ยคือมะเขือเทศสดจะได้ความหอมอะค่ะของตัวมะเขือเทศเข้าไปในเนื้อของหอยอะค่ะตัว
อร่อย อืม
ค่ะ
นี้
ตัวใหญ่มาก
ใช่ค่ะจะเป็น
ผมได้ชิมไปคนละชิ้นแล้วเกือบอิ่มแล้วเนี่ย
ค่ะเป็น appetizer อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
I might be scribble, jabble, scrabble on the microphone. I babble as I
อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นเฟตตูชินี่เส้นดำนะคะตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นลูกครึ่งดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆอิตาเลียนแท้เนี่ยจะเป็นผัดแค่พริกแห้งน้ำมันมะกอกไม่ใส่เนื้ออะไรเลยเขาเรียกว่าสปาเกตตี้
อืม อืมอืม
aglio olio คือพริกแห้งน้ำมันมะกอกนะคะแต่ตัวนี้เรามาเพิ่มปลาเค็มเข้าไปแล้วก็ซีฟู้ด
อืม อ๋อโอเค
เพื่อที่ให้ทานไม่ใช่แค่เส้นอย่างเดียวยังมีอะไรได้ทานบ้างแล้วก็มีความเผ็ดของพริกแห้งอยู่
อ๋อ ค่ะ
จานที่ดังๆที่
นะคะ
ค่ะ
นี่มีจานไหนบ้างครับ
ตัวนี้นะคะเป็นพาสต้าอย่างหนึ่งจริงๆยอกิเนี่ยคือพาสต้าประเภทหนึ่งแต่เปลี่ยนจากเส้นมาเป็นก้อนๆ
ค่ะ
ก้อน
นะคะตัวนี้
ก้อนๆนี่มันเป็นอะไร
เป็นมันฝรั่ง 80% และที่เหลือเป็นแป้งจะออกรสชาตินิ่มๆนิดนึงอะค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
ตัวนี้
น้องก็ชอบมากเลยพอทานแล้วก็ติดใจ
ใช่แล้วมันนุ่มมันแบบว่า
ใช่ค่ะทานกับชีสนะคะตัวนี้ตัวซอสของมันคือเป็นชีส4ชนิดนะคะมารวมกันเรียกว่ายอกิ
มัน ค่ะ ค่ะ
four cheese
มัน so cheese เลยอะชีสมากอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
เพราะตอนแรกที่เข้าใจว่าเอ๊ะชีสแบบเหมือนแยกตัวแต่นี่คือเราก็เอ๊ะพอเอามารวมกันแต่มั่นเข้ากัน
ค่ะ ใช
อืม
นะคะ
ตัวนี้สำหรับคนชอบทานชีสจริงๆนะคะตัวนี้ก็คือจะชอบค่ะตัวรายการนี้นะคะเป็นสเต็กตัวนี้เป็นสเต็กเนื้อซอสไวน์แดงนะคะตัว
ค่ะ อันนี้อัดเต็ม
อืม
ค่ะ
นี้ก็เป็นอาหารจาน main course เหมือนกันอย่างบางท่านเนี่ย
ค่ะ
มาถึงวันนี้อยากทาน main course ที่ค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อมากกว่าเส้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแนะนำตัวสเต็กไปนะคะ
อืม ร้านนี้บรรยากาศดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ
มาหลายครั้งแล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เจนจี้ก็มาครั้งแรกเองฮะ
เพิ่งมาครั้งแรกคือตอนแรกแบบเห็นหน้าร้านแบบมันดูสบายสบายเหมือนแบบเหมือนนั่งในสวน
ค่ะ ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆ Il Giardino แปลว่า the garden แปลว่า
อ่า
อืม
สวน
แปลว่าสวน
ใช่ค่ะก็เลยพยายามทำคอนเซปต์ให้โอเคมีต้นไม้มีความเขียวมีบรรยากาศของความเป็นสวนนะคะตรงนี้
จริงๆบรรยากาศจะเป็นแนวโรแมนติกนะที่อยู่แล้วโรแมนติกมากนะ
ค่ะคือให้นั่ง
ใช่ค่ะ
นั่งสบายๆเวลา
สบายใช่ค่ะ
hang out ตอนเย็นๆมานั่งเนี่ยผมว่าเพื่อนฝูงหรือว่าจะมาเป็นคู่ก็ได้
ค่ะ
นะแบบ
นะมันก็เหมาะ
ค่ะ
ใต้ตะเกียงอะไรอย่างงี้
ดีใช่ไหม อืม
เพราะว่าแอบเห็นเข้ามาข้างนอกมีเหมือนเป็นแบบเป็น
ค่ะ
ดูได้ยังไงเอาพิซซ่า
เขาเรียกว่าอะไร ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าปกติไงคะคือเขาชอบทานพิซซ่า
อ่า
แล้วก็เป็นพิซซ่าตามห้างอะค่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้อรรถรสเลยค่ะ มันก็แบบเอ๊ะทำไมมันไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวที่นี่เนี่ยผมยืนยันได้กินเต็มรสแน่เพราะว่าที่
เหมือนมันขาดหายไป ค่ะ
ค่ะ
นี่พิซซ่าอร่อยมาก
ทีนี้ก็คือจะเป็นพิซซ่าเตาถ่านนะคะก็คือแป้งเนี่ยจะเป็นแบบแป้งบางกรอบคือจะเป็นอิตาเลียนสไตล์แท้ๆเลยนะคะแล้วก็คือไม้ที่ใช้เนี่ยเป็นไม้ยูคาลิปตัสคือหนึ่งเนี่ย
อ๋อเวลาทำแล้วเนี่ยมันจะได้กลิ่นของ
ใช่ค่ะคือฟืนที่เราเติมเข้าไปคือไม้ยูคาลิปตัสเพื่อความหอมนะคะตัวนี้ก็เลยก็คือเมื่อออกมาจากเตาเนี่ยความหอมของตัวอิฐที่รองกับตัวไม้เนี่ยจะทำให้พิซซ่าของเราหอมอะค่ะ
ไม้ต้องเยอะ อร่อยอร่อยอร่อยเต็มครับ
แบบอิตาเลียนแท้ๆเลย
คือแสดงว่าตัวไม้นี่คือเป็นตัวการสำคัญ
ใช่ค่ะคือกลิ่นของไม้เวลามันเริ่มเผาเนี่ยค่ะอย่างยูคาลิปตัสเนี่ยเวลาเราไม่สบายเราใช้ดมได้หอมก็คือตัวนี้กลิ่นของไม้ก็จะออกมา
กลิ่นของมัน
ว้าว
รอไม่ไหวแล้วสิ
อยาก
รอไม่ไหวแล้วสิ
อยากกินแล้วค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ทานแน่ค่ะรอแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ
All'improvviso ti vedrò.
มาละมาละพิซซ่าโอ้โหนี่คนเสิร์ฟหรืออาหารครับ
ว้าว
โอ้พิซซ่าน่าทานมาก
เชิญค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ค่ะดาวิเด้ค่ะเรียกว่าดาวีก็ได้
คุณ ดาวี่สวัสดีครับ Please join us
ค่ะ อ่าเฮ้ย
นี่
น่าทานมากเลยค่ะ
ให้มองอาหารค่ะ
อ๋อ
ให้มองอาหารกับพิซซ่าน่าทานไหมครับ
ค่ะ อ๋อคือกำลังตะลึงความเป็นอิตาเลียนค่ะ
อิตาเลียนแท้
ใช่ค่ะ
ว้า
ๆจานนี้คืออะไรครับ
ว
ตัวนี้เป็น Parma ham นะคะกับตัวนี้เป็น smoked salmon ค่ะ สั่ง half กันได้นะคะเป็น
Smoked salmon. Mm-hmm.
half half กันตัวนี้
You cook yourself? Yes.
ว้าว
Wow.
That's why
You bring. That's why.
Italian pizza
<laughs> Italian pizza.
from Italian guy
Okay.
ค่ะ
Try.
เชิญค่ะ
Devi dirlo perché non ha senso per
This is my favorite.
นะประมาณ
จานนี้อร่อยมากครับ ผมเคยมาทานหลายครั้งแล้วจานนี้อร่อยมาก
ค่ะ ตัวนี้
เดี๋ยว เพราะว่าผมว่าสิ่งส่วนสำคัญอยู่ที่ตัว Parma ham ด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าต้องถ้า
ใช่ค่ะอยู่ที่ Parma ham
Parma ham ไม่อร่อยนะพิซซ่าก็ไม่อร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้วนี่ปกติเขาทำอาหารอิตาเลียนทุกจานเลยป่ะครับ
ไม่ค่ะคือในส่วน
จะเป็นพิซซ่าเป็นหลักเลยใช่ไหม
จะแบ่งกันนะคะในส่วนของพิซซ่านี่ดาวี่จะเป็นคนดูแลรับผิดชอบไปเพราะว่าจริงๆพิซซ่าเนี่ยผู้ชายจะเป็นคนนวดแป้งนะคะแม้กระทั่งที่อิตาลีผู้ชายจะเป็นคนทำซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
นี่เรานวดแป้งเป็นทั้งหมด
ใช่ใช่ค่ะทำเองทุกอย่างผสมตั้งแต่แป้งเขาเรียกว่าโดตัวนี้ทำเองหมด
คุณดาวี่ก็นวดแป้งเองตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะทำเองทุกอย่าง
ผมเห็นหลายครั้งที่คุณดาวี่อยู่ข้างนอกแล้วเป็นคนที่คอยทำตัวพิซซ่าเป็นหลักเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าทางจะไม่รู้ว่าเราพูดอะไรกันอยู่
นั่นน่ะสิคะ
พอเดาได้เนาะ
<laughs> เราได้ คุณดาวี่เนี่ย ทำอาหารเป็นตั้งแต่เด็กคือเรียนด้านนี้มาหรือว่าเป็นคนชอบหรือว่าเป็นยังไงครับ
คือไม่ค่ะจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าร้านอาหารตัวนี้คนอยากเปิดคือตัวเกดเองนะคะแต่ว่าเราแบ่งส่วนกันบอกว่าเพราะว่าเขาก็โตมากับพิซซ่า
ครับ อืม
บ้านเขามีเตาถ่านมีอะไรก็คือทำแล้วสูตรบ้านเขาอร่อย
อืม
อ๋อ
นะคะเราเลยบอก
มันต้องเล่น at home
ใช่ค่ะเราเลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรในเมนูอื่นเนี่ยเดี๋ยวเกดรับผิดชอบเรียนกับแม่เขาแต่ในส่วนตัวเนี้ย
อืม อ๋อไปเรียนกับแม่เขาเลย
ใช่ค่ะ
อ้าวเรียนกับคุณแม่แต่ว่านี่คือเป็นสูตรของคุณแม
ส่วน ใช่ค่ะ
่ Your mother recipe ว้าว
ส่วนตัวนี้คือดาวี่รับผิด ชอบไป
Including the pizza, right?
Pizza is my father recipe.
โอ้
Other dish is my mother.
โอเคตกลงพิซซ่าเนี่ยเป็นสูตรของคุณพ่อ
คุณพ่อ
อาหารเนี่ยเป็นสูตรของคุณแม่อืมโอเค
ว้าวโอ้
ค่ะ
คือที่บ้านทำกับข้าวอร่อยแบบ
<laughs> คนอิตาเลียนจะเป็นวัฒนธรรมทำกับข้าวทานเองอันนี้เป็นเรื่อง
อร่อย
อืม
ธรรมดาค่ะคือ ว่า
So this is really homemade.
ใช่ค่ะ
Homemade homemade จริงๆนะเห็นไหมบอกแล้ว
ค่ะ
homemade ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ homemade แล้วก็เป็น
<laughs>
homemade ที่ เข้าถึงได้
อืม
<laughs> เข้าถึงได้
จับต้องได้ เมื่อกี้ผมก็เคยคุยเมื่อกี้คุยกับคุณดาวี่บอกว่า
ค่ะ
ปกติเนี่ยเวลาถ้าสมมติเราไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ยไปอยู่อิตาลีเนี่ยอร่อยที่สุดคือไปหาร้านที่อยู่ตามซอกๆเนี่ย
เล็กๆใช่ค่ะ
homemade เนี่ยอร่อยที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือในอิตาลีร้านเล็กๆเนี่ยค่ะเป็นแบบว่าเป็นคนมีอายุที่หนึ่งทำ
ค่ะ
อืม
จะยิ่งอร่อยคือไม่ได้เป็นร้านในเมืองที่เป็นเมืองใหญ่โดยเฉพาะเมืองเล็กตามซอยเล็กๆเนี่ยจะได้บรรยากาศที่บางทีเป็นสูตรของเขาอย่างนั้นนะคะ
งั้นท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยถ้าอยากลองนะอาหารที่ homemade จริงๆเนี่ยเชิญที่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
เป็นไงครับพิซซ่ารสชาติแตกต่างที่เคยทานไหมครับ
ต่างค่ะต่างเลยแหละเพราะว่าอย่างแบบปกติพิซซ่าแบบทาน ตามห้างมันก็จะเป็นเหมือนแบบรสชาติอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
คือจะไม่ได้แบบ มันจะไม่ได้เหมือน ฝรั่งอิตาเลียนแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
มันมีเป็นการปนแบบไทยๆเข้าไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมคะ
อันนี้แบบอิตาเลียนแท้
เราไม่สามารถที่จะทำแป้งหนานุ่มได้เพราะต้องบอกก่อนว่าเราใช้เตาถ่าน
อืม
เตาถ่านถ้าใช้เป็นแป้งหนานุ่มตรงกลางจะไม่สุก
อืมโอเค
ค่ะ
ก็คือแสดงว่าแค่การผลิตมันก็ต่างกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะค่ะตรงนี้
เข้าใจยังครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจนะความแตกต่าง
ต่าง
แป้งบางแป้งบางอร่อยมาก
ค่ะใช่ค่ะ
เฮ้ยชอบจริงๆแป้งบางมันโอเคนะมันแบบไม่ต้องกินแป้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบเหมือนเข้า
รสชาติเข้มข้นใช่ใช่
ไม่อ้วน
เนื้อเลย
โอ้ โอ้
อินเทรนด์จริงนะ
แน่นอน
ขอเล่นบ้างสิ
ถ้าอยากได้ส่งฉลากคริสตัลดิ โอกาสได้ซัมซุงกาแล็กซี่มีเยอะ ตั้ง100เครื่อง หมดเขต 30 เมษายนนี้ คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
พ่อไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
ถนอมความรักที่มีให้มัน fresh ไว้ถนอมความรักที่มี make a good life ทุกช่วงเวลาที่มี ทุกๆนาที
กลับมาแล้วจ้า
ทำให้มัน fresh make a good life
ว้าว น่าทานจังเลย
Fresh Food Good Life ฟิล์มถนอมอาหาร M Wrap
ก่อนซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย ขอแนะนำให้คุณดูไกลๆ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำหน้า จึงเนียบเห็นเห็นทุกจุด ทนทานไร้สารตะกั่วหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย มั่นใจทั้งคนกินคนขาย
เล็กชิ้นส่วนไม่งอก ไม่ตะกั่วด้วยค่ะ
ประทับคุณค่าประทับตราหัวม้าลาย
โอ้ โอ้
อินเทรนด์จริงนะ
แน่นอน
ขอเล่นบ้างสิ
ถ้าอยากได้ส่งฉลากคริสตัลดิ โอกาสได้ซัมซุงกาแล็กซี่มีเยอะ ตั้ง100เครื่อง หมดเขต 30 เมษายนนี้ คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
แล้วในเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยจริงๆอย่างร้านเนี่ยที่เป็น homemade เนี่ยมีความแตกต่างจากร้านทั่วๆไปยังไงบ้างครับ
ค่ะในส่วนของทั้งตัวพาสต้าตัวพิซซ่าเนี่ยนะคะ หลักๆเลยคือต้องบอกว่า Import เพราะว่าเนื่องจากแรกๆเนี่ยเราพยายามจะใช้เป็น
อืม
product ที่ในประเทศเหมือนกัน แต่ตัวเขาเองชิมแล้วมันบางตัวมันไม่เหมือนของที่บ้าน
ไม่เหมือน
เขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ไงงั้นไม่เป็นไรโอเคเรานำเข้าดีกว่าแล้วให้ลูกค้าเนี่ยได้ทานแบบอิตาเลียนจริงๆเพราะฉะนั้นในส่วนของชีส
อืมอืมอืม
Parma ham ตัวไส้กรอกอิตาเลียนหรือว่าซาลามี่นะคะ
import หมดเลย import
หมดเลยใช่ค่ะตัว นี้
so import all the ingredients right
So except only fresh vegetable.
อืม
ใช่ค่ะนอกจากพวกผักสดผักอะไรพวกนี้ค่ะที่เราหาได้ในบ้านเรา
แต่สิ่งที่เห็นอย่างนะฮะก็คือราคาเนี่ยไม่ได้แพง
ค่ะ
ทั้งที่ส่วนมากคือราคาอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าโอเคนะฮะในเกณฑ์ครับ
ก็คือค่ะ เรา plan ตั้งแต่แรกแล้วว่าร้านนี้นะคะเราทำให้เป็นราคาที่ทุกคนสามารถทานได้แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ทุกคนสามารถเข้ามาทานได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบเป็นทางการอย่างบางร้าน
สามารถทานได้ อื ม
ค่ะ
ที่ต้องเหนื่อยอะค่ะบางทีก่อนออกมาทานจะต้องแต่งตัวจะต้องแต่ง
แต่งหน้าทำ
ใช่
หน้าทุกอย่างใช่เป็น
ผมอะไรอย่างงี้
pattern แต่ที่นี่ขอแบบ
แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้
อันนี้ปกติค่ะ
เอาปกตินะครับ
ปกติค่ะ
แต่ร้านนี้คือแบบว่าขอแบบโอเคบางทีเดินผ่านอยากทานเข้ามาได้เลยโดยที่คุณไม่มี
อืมอืมอืม
pattern อะไรเลยคือที่นี่เรียกว่า welcome ทุกคนแล้วก็
ง่ายง่ายง่ายๆอืม
ขออยากให้ดูเมนูแล้วก็ราคาทุกคนตัดสินใจไม่ยาก
ใช่ผมจะบอกว่าราคาเนี่ยจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ราคาที่เนี่ยอาหารไม่แพงนะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือมีอาหารไทยด้วย
ใช่ค่ะจริงๆคนไทยอะนะคะหนึ่งครอบครัวไม่ใช่ว่าทุกคนต้องการทานอาหารอิตาเลียน
ใช่
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องปกติมากพ่อแม่ลูกบางทีลูกเนี่ยอยากทานอิตาเลียนแต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังอยากทานรสเผ็ดอาหารไทย
อ่า อ่า ค่ะ
ก็อยากให้ลูกค้าตัดสินใจไม่ยากเหมือนกันว่าโอเคไม่เป็นไรหนึ่งครอบครัวเนี่ยอาหารจริงๆมันเป็นศิลปะอะค่ะ
ค่ะ
อืม
มันจอยกันได้ระหว่างอิตาเลียนระหว่างไทย
อ่า
อืม
คุณ
อ่า
อืมอืม
ทานปนกันมันไม่มีกฎเกณฑ์อยู่แล้วอะค่ะคือสามารถที่จะ
อ่า
enjoy ด้วยกันได้ระหว่างไทยกับอิตาเลียน
จริงๆพอทานอร่อยอิ่มแล้วมี
ผม
ใช่ค่ะ
ความสุขแค่
ใช่
ใช่
นั้น
homemade ไง homemade คือ
ค่ะ
ค่ะ
ทำทุกอย่างอิตาเลียนก็ทำได้ไทยก็ทำได้ผมมาลองอาหารไทยเนี่ยอาหารไทยนี่ก็ใช้ได้นะ
ค่ะ
ค่ะแต่ที่นี่จะทำจัดคือจัดจริงๆจะไม่ใช่ไทยลูกครึ่งอะค่ะไทยคือ
อร่อยอร่อย อร่อยเลย ไทยจริงๆ
ก็คือไทยก็ไทยเลย
ไทย ใช่ค่ะ
ไทยเลยอิตาเลียนอิตาเลียนเลย
คือเหมือนว่าชัดเจน
ค่ะ
นะฮะ
ว่าดีจังเลย
ดีนะงั้นเดี๋ยวเราตามไปดูพิซซ่าดีกว่าเป็ดของที่นี่นะครับว่าทำกันยังไง
ดีใช่ค่ะ
ได้
เราจะ
นะ
ค่ะ
ได้ดูด้วยเหรอคะ
ได้ดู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 
original ทำค่ะวันนี้
โอ้ยเลิศค่ะ
สาธิตกันเลย
ดี
เริ่มเลยค่ะ
โอเค show time
เริ่มแรกเลยนะคะคือตัวนี้ตัวแป้งตัวนี้สำคัญนะคะ
ครับ
ปล่อยให้แห้งมากก็ไม่ได้นะแล้วก็ฟูมากก็ไม่ได้อีกนะคะตัวนี้
อืม
ค่ะ
จะต้องทิ้งไว้สักประมาณหลังจากนวดเรียบร้อยแล้วเนี่ยประมาณ 1-2 ชั่วโมงถึงจะมาเริ่มทำพิซซ่าได้
โอเค
แล้วปกติ ต้องมาทำตรงนี้ตลอดป่ะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตัวนี้ค่ะจะเหมือนที่นู่นเลยคือมันจะไม่ติดและตัวนี้มีร่องไม่ได้ด้วยไม่งั้นตัวแป้งจะตกไปทำให้พิซซ่าเป็นรู
ใช่ อืม
แสดงว่าแผ่นนี้ก็สำคัญด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้มีแบบโต๊ะให้มานั่งตรงนี้ได้ไหมคะ
มีจริงๆจะมี2โต๊ะมีจริงๆ outdoor นี่ลูกค้าก็
อ่า
อาจะจองกันสิ
จองมานั่งตรงนี้เลยค่ะนั่งดูทำเลยอย่างนี้
จองกันสิ นั่งเฝ้า
ตรงนี้ค่ะก็ขนาดพิซซ่าของเรานะคะ 12 นิ้วนะคะ
ค่ะ
อ๋อครับ
เราก็จะประมาณได้กะได้ถูกแล้ว นะคะ เพื่อไม่ให้แห้งเกิน
แสดงว่าก็คือเหมือนกับว่าไซส์ที่ออกมาก็จะเป็นแบบมาตรฐานใกล้ๆ
12 นิ้ว 8
อืม
กันหมด
ชิ้นใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเรียกว่าพาสต้าพาสต้านี่คือมะเขือเทศเข้มข้น
ค่ะ
จะไม่ใช่ซอสมะเขือเทศแบบ
อ๋อ
ketchup นะคะ จะเป็นเข้มข้น ก็จะทำให้รสชาติของพิซซ่าเนี่ยมีความเข้มข้นขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้ทำสองหน้าในนี้เลย
สองหน้าเลย
ใช่ค่ะก็คือสั่ง half half กันได้นะคะ
อ่า
ตัวนี้
ครับ
นะคะ และอีกตัวหนึ่งคือชีส ตัวนี้คือมอสซาเรลล่าชีส ตัวที่เราทานแล้วชีสยืดๆเนี่ยค่ะ คือตัวนี้นะคะ
อื ม
คือ basic เลยเหมือนกันหมดเลยทุกหน้า คราวนี้จะต่างกันตอนเราเวลาเลือกหน้าแล้วล่ะ
ครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็น smoke salmon นะคะใช่ค่ะ
Smoke salmon
ตัวนี้ smoke salmon ของเรามาจากนอร์เวย์
Pode espalhar.
ต่อไปเราจะเอาเข้าเตา
ใช่ค่ะ ขั้นตอนนี้นี่แหละจริง
ว้าว
ๆ เหมือนไม่มีอะไรซับซ้อนแต่ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่train
ค่ะ
เด็กแล้วทำยากที่สุด
จริงเหรอคะ
อือฮึ
ต้องใช้ความถนัดนิดนึงนะคะ ตัวนี้
อ๋อค่ะ
เพราะ
ที่มันยากเพราะว่าการถืออะไรอย่างงี้ด้วย
คุ้นกับอุปกรณ์ด้วยอะค่ะ พวกนี้น้ำหนักของตัว
เห็นไหม
ช้อนเข้าเตาใช่ค่ะ
ยาวด้วย
ตัวนี้สั่งทำพิเศษเหมือนกัน
อ่ะ
A leveza na escuridão da pista, na batida.
ต้องใส่กี่นาทีครับตัวนี้
ประมาณ 3-5 นาทีค่ะแต่ว่าแล้วแต่อุณหภูมิด้วยอย่างวันนี้ชื้นอาจจะนานนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
3-5 นาที อ๋อโอเคอยู่ที่อุณหภูมิด้วย
แล้วแต่อุณหภูมิโดยรอบด้วย ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วค่ะ เอาเข้าเตาตัวหนึ่ง
โอเค
ตอนนี้ตอนเช็คแล้วก็ตัวออกเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งละ
เพราะว่าอะไรคะ
รู้สึกว่าพวกเราเกะกะมากเลยนะ
ใช่ค่ะคือ
เราเกะกะ
แต่อยากรู้ไงคะเราก็เลยบอกว่าขอประชิดนิดนึง
ค่ะ
ฝากคนมาหัดทำสักคนได้ไหมฮะ
ค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
หาพนักงานไหมฮะเนี่ยคนที่เขาอยากทำ
ได้ค่ะอยากทำค่ะเห็นแล้วน่าสนุกมากเลย
มาเร็วได้แล้ว
จะเสร็จแล้
ว้าว
ว
โอเค ตอนนี้ก็คือ
ว้าว
ค่ะ
ชีสแบบว่าปุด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 สุด
ได้ค่ะ พิซซ่านี่ต้องรีบเสิร์ฟอะค่ะ ต้องทานร้อนๆถึงจะอร่อยใช่ค่ะ
ใช่เพราะถ้าเย็นๆแล้วมันไม่อร่อยใช่ไหม
เสน่ห์ของพิซซ่าคือต้องทานร้อนๆค่ะ
นี่ความแตกต่างแต่ถ้าเป็นอเมริกันจะทานกัน ข้ามวันข้ามคืนเก็บในตู้เย็นทานได้
ได้ใช่ค่ะ
เป็นอาทิตย์เลย
ทานเป็นอาทิตย์เลยกินไม่หมดก็ว่าอย่างนั้น
ใช่ไหมเออ
ค่ะ
Mesmo com toda
นี่ทำพิซซ่าแบบ
เป็นเดือนคุกแฮม
ต้องใจเย็นเหมือนกันนะคะแบบ
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่อยๆ
เร่งไม่ได้พิซซ่าค่ะ ถ้าบางทีเตายังไม่พร้อมก็ต้องบอกลูกค้าค่ะ
ดัน
เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้
เรียบร้อย
ค่ะ smoked salmon กับ parma ham
A gente vai levando, a gente vai levando essa chama.
Mesmo com todo emblema, todo problema, todo sistema, toda Ipanema, a gente vai levando, a gente vai levando, a gente vai.
ก่อนซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย ขอแนะนำให้คุณดูไกลๆ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำหน้า จึงเนียบเห็นทุกจุด ทนทานไร้สารตะกั่วหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย มั่นใจทั้งคนกินคนขาย
และชิ้นส่วนไม่งอก ไม่ตะกั่วด้วยค่ะ
ประทับคุณค่าประทับตราหัวม้าลาย
คุณมีเวลาให้กับงาน แล้วครอบครัวคุณล่ะ มาเพิ่มเวลาแห่งความสุข เพิ่มความผูกพัน เพิ่มอนาคตที่ยิ่งทวีค่า และส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้ไม่สิ้นสุด ที่บ้านทะเลพัทยา บนหาดส่วนตัวในสังคมที่เงียบสงบ บ้านทะเลพัทยา โทร 038 238 600
มาคุยเรื่องธุรกิจดีกว่านะถามแนวทางจริงๆร้านนี้เปิดมานานยังครับพี่เกด
ค่ะ เปิดมา 7 เดือนเข้าเดือนที่ 8 ค่ะ ประมาณ
นะเป็นไงบ้างอะฮะ
ค่ะ ถามว่า feedback จริงๆ คือช่วงเดือนที่ 1 เดือนที่ 2 เป็นการโปรโมทนะคะ
อืม
พออาจจะมาในช่วงที่ถูกที่ถูกเวลานิดนึงคือมาเริ่มพฤศจิกาธันวาเนี่ยเป็นช่วงที่ทุกคนเป็นเทศกาลนะคะคนออกมาทานข้าวนอกบ้าน และหลังจากปีใหม่มาก็ยังเป็น feedback ที่โอเคอยู่ใช่ค่ะยังโอเค
โอเคใช่ไหมครับ ส่วนมากลูกค้าจะเข้าช่วงไหนเข้าช่วงเย็นเยอะกว่าใช่ไหม
จะเป็นเย็นค่ะกลางวันจะเป็น Delivery อะค่ะ
อ๋อ
อ๋อมีส่งด้วยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีส่งค่ะลูกค้าในเส้นประชานิเวศ 1
ขอเบอร์เลย
ขอเบอร์เลยใช่
ขอเบอร์ บ้านผมอยู่สาทรส่งได้ไหมฮะบ้านอยู่สาทรส่งได้นะ
ใช่ โอ้ได้ค่ะถ้าไม่มีปัญหากับค่าส่งไปได้ทุกที่
อ๋อโอเคแสดงว่าพอเปิดในช่วงเวลาที่ดีลูกค้าเข้ามาแล้วเนี่ยลูกค้าซื้อซ้ำเยอะไหมลูกค้าหน้าประจำหน้าเดิมเยอะไหม
<laughs> ค่ะ ตอนนี้เป็นลูกค้ากลุ่มเดิมนะคะแล้วก็เราจะมีกลุ่มใหม่เนี่ยที่เราเองพยายามทำ marketing อยู่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนไปคุยเรื่องอื่นเนี่ยวางไว้นานแล้วเนี่ย
ค่ะ
จานนี้คือเทรามิสุใช่ไหมฮะ
ลองทานดูค่ะ ทีรามิสุค่ะตัวนี้ทำเองตั้งแต่ครีมทุกอย่างนะคะ
ทำอุ๊ยทำเองเหรอฮะ
อันนี้ทำเองเหรอคะ
ตัวนี้จริงๆทีรามิสุแปลว่าเรียกว่าปลุกฉันทีปลุกฉันให้ตื่นจริงๆคน อิตาเลียนจะทานใช่
Wake me up
อ่า
ค่ะ จะทานตัวเนี้ยหลังจากว่าก่อนจะไปทำงานเนี่ยให้มัน alert ขึ้นมาเพราะมันมีส่วนผสมของกาแฟ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้จะเป็นรสชาติแบบสไตล์อิตาเลียนแท้ๆเลยใช่ไหมของหวานที่นี่จะมีหลายอย่างใช่ไหมฮะ
เองใหม่ ใช่ค่ะ มีค่ะถ้าอิตาเลียนแท้ๆนะคะจะมีทีรามิสุพานาคอตต้าแล้วก็อีกตัวเป็นอะโฟกาโต้
อ๋อ
ค่ะอะโฟกาโต้สำหรับคอกาแฟค่ะ
พานาคอตต้า
อ้าวมา
love
love อีกแล้วมาอีกแล้ว
love พานาคอตต้า
ค่ะ พานาคอตต้า
อืม
อันนี้ที่นี่พานาคอตต้าเป็นอะไรคะ
ค่ะ เป็นราสเบอร์รี่ซอสราดไปนะคะจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงตัวนี้ค่ะขายดีเหมือนกันลูกค้าชอบค่ะ
ตอนนี้มีอุปสรรคอะไรบ้างครับ
อุปสรรคของการทำร้านอาหารเนี่ยคิดว่าหลายๆร้านคงเหมือนกันในเรื่องการหาบุคลากรในการทำงานถ้าเดินผ่านเนี่ยในแถวนี้จะมีทุกร้านเหมือนกันหมดติดป้ายต้องการพนักงานแปลกมากเราเป็นคนเดินแล้วเราชอบสังเกตนะคะ
ค่ะ
ทุกร้านแม้กระทั่งร้านท ทำผมร้านอาหารแสดงว่าตรงนี้เราก็เลยคิดว่าผู้ประกอบการหลายๆท่านเจอเหมือนกัน
คนที่จะอยู่ทำงานเนี่ยจะมีอยู่ได้นานเนี่ยปัจจัยหลายๆอย่างเรื่องแรกก็คือเรื่องของรายได้เรื่องนอกจากผลตอบแทนเนี่ยคือเรื่องความสบายใจในการทำงาน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะถูกค่ะ
ผมเชื่อว่าที่นี่เองเนี่ยความที่เป็นร้านเปิดใหม่อาจจะมีปัญหาพวกนี้อยู่บ้างใช่ไหม
ค่ะ
สักพักหนึ่งเนี่ยผมว่าพอเข้าที่เข้าทางน่าจะดีขึ้นนะเป้าหมายในการทำร้านอาหารมียังไงบ้างครับ
ใช่ คือจริงๆตั้งเป้าไว้เลยตอนแรกนะคะคือทำสาขานี้ให้ดีที่สุดส่วน
เชิญ
plan ต่อไปหรือว่าโอกาสต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนี่คือเราจะต้องวัดจากสาขานี้ก่อน
การจะเปิดสาขาได้เยอะๆเนี่ย
จะต้องหา manager ต้องใช่ค่ะ
ผมว่าต้องเรื่องการ training ต้อง train คนและต้องมีระบบ
ใช่ค่ะ
ในการกำกับดูแลทุกอย่างใช่ไหมฮะแต่จริงๆผมเชื่อว่าเปิดวันนี้มีความสุขเพราะดูคุณเกดมีความสุขมากเลยใช่ไหมชอบ
ใช่ค่ะ ชอบค่ะเกดชอบค่ะ
แล้วก็
เกดคิดว่าดีนะแบบร้านอาหารแล้วเหมือนคนทำแล้วแบบเวลาที่คนที่เป็นเจ้าของทำแล้วเขา
ใช่
happy ลูกค้าที่มามันเหมือนมันออกมากับ
ค่ะ
มันมีความสุขกับ
มันไม่
ใช
การที่เห็นคนมา
ฝืน
่
ทานอาหารแล้วก็เนี่ยมีความสุขออกไปใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แต่จริงๆรวมๆผมว่าคงไม่มีอะไรมั้งเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่เข้ามาแล้วเนี่ยคงไม่ได้มีอะไรจะเข้ามาพูดคุยในแนวนี้ได้เพราะผมเชื่อว่าร้านก็ทำได้ค่อนข้างดีน่าสนใจอยู่แล้วแล้วคุณเกดเองก็เป็นคนเก่งนะฮะแล้วก็ทุกอย่างมองเช่ชัดเจนหมดเลยนะฮะคุณเกดฝากประชาสัมพันธ์ร้านกับทางท่านผู้ชมหน่อยสิครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะได้ค่ะก็สำหรับใครที่อยากทานพิซซ่าเตาถ่านนะคะอิตาเลียนแท้ๆแล้วก็อาหารอิตาเลียน homemade รวมทั้งอาหารไทยด้วยนะคะก็อยากให้มาลองทานที่ร้าน Il Giardino ดูผ่านมาแถวประชานิเวศ1นะคะแถวเยื้องกับตลาดบองมาเช่นะคะถ้าใครมาที่วัดเสมียนนารีเนี่ยตรงมาเรื่อยๆแล้วก็ยูเทิร์นไฟแดงแรกนะคะร้านจะอยู่ตรงหัวมุมไฟเขียวไฟแดงเลยนะคะยังไงลองมาทานดูบรรยากาศง่ายๆสบายๆอะค่ะไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากเรียกว่าต้อนรับสำหรับทุกคนละกันนะคะ
ยังเยื้องบองมาเช่เลย ส่วนมากจอดรถที่ไหนครับ
จอดรถนะคะจอดในท็อปก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเป็นช่วงหลังทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยรอบนอกรอบๆร้านได้หมดเลยนะคะ
จะได้แวะมานะใช่ไหมครับแวะมาจอดรถถูกใช่ไหม
แวะมาค่ะเดี๋ยวจะมาอีกแน่นอนเลยเพราะว่า
มาอีกใช่ไหม
ค่ะ
ติดใจ เพราะว่าบอกตีซีพี่เกดไว้แล้ว
<laughs> จะขอส่วนลดเหรอครับ
พี่เกดคะเดี๋ยวหนูจะมาหนูโทรบอกก่อนนะคะ พี่เกดคะแล้วแบบช่วงสงกรานต์มีปิดหยุดยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ๋อสงกรานต์ที่ร้านนะคะจะอยู่ทั้งหมด7วันนะคะตั้งแต่วันที่10ถึงวันที่16เมษายนร้านจะเปิดปกติที่17เมษายนนะคะ
อ๋อ โอ้เสียดายจังครับท่านผู้ชมครับเป็นไงครับรายการ arunkrobros รสชาติแห่งความอร่อยรสชาติแห่งความสำเร็จนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีอะไรติชมรายการนะครับหรือว่าจะมีอะไรร้านให้เราแนะนำให้เราพูดคุยหรือไปชิมกันนะครับก็เชิญติดต่อตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับสำหรับรายการวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเกดมากนะครับอาหารอร่อยมากเลยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับร่วมรายการนะขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะ วันนี้อร่อยมากเลย
ค่ะ
เป็นเรียกว่าได้ทั้งความรู้ด้วยได้คำแนะนำด้วยนะคะในแง่ของการทำร้านเพราะว่าในธุรกิจใหม่สำหรับเกดถือว่าใหม่ก็ได้รับคำแนะนำจากคุณอารันหลายๆอย่างนะคะทำให้เรียกว่านำไปปรับปรุงพัฒนาแล้วก็ใช้กับร้านนะคะปัญหาในการที่เราเปลี่ยนพนักงานบ่อยหรือว่าพนักงานออกบ่อยคุณอารันแนะนำว่าให้มีการเทรนนิ่งมากขึ้นนะคะทำให้พนักงานเนี่ยได้มีความรู้แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับเรานานๆได้นะคะในส่วนตรงนี้